เซ็บเดิร์มก็เป็นโรคที่หลายๆคนคนไทยก็เคยได้ยินนะคะ มีอาการแพ้คือต่อมไขมันอักเสบที่บริเวณใบหน้าหรือว่าหนังศีรษะ โรคเซ็บเดิร์มเนี่ยอาจจะเป็นโรคที่ไม่สามารถระบุสาเหตุได้แน่ชัดนะคะ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วสาเหตุเนี่ยเกิดได้จากหลายปัจจัย บางคนก็เชื่อว่าเกิดจากสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไป อากาศหนาวจัด อากาศร้อนจัด ขึ้นอยู่กับฮอร์โมนที่อาจจะมีความแปรปรวนในร่างกาย รวมถึงมีภาวะของภูมิคุ้มกันที่ตกลง อย่างเช่นในช่วงที่เครียดมากๆ หรือว่านอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นปัจจัยเนี่ยมันจะเป็นได้หลายๆปัจจัย เซ็บเดิร์มเนี่ยหลายๆคนก็เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับเชื้อราบางตัว หรือเชื้อยีสต์บางตัวบนหนังศีรษะหรือใบหน้า เพราะฉะนั้นก็ปัจจัยจะค่อนข้างเยอะ แต่ที่แน่ๆก็คือเซ็บเดิร์มเนี่ยไม่ใช่โรคติดต่อนะคะ เป็นโรคที่เป็นจากภายใน อาจจะไม่สามารถหายสนิทหรือหายขาดไปจากตัวได้ แต่ว่าก็สามารถที่จะรักษาเพื่อให้อาการทุเลาลงได้ค่ะ การรักษาโรคเซ็บเดิร์มนะคะ อันดับแรกเลยเราก็ต้องทำภูมิคุ้มกันให้ตัวเองให้มันดูแข็งแรงก่อน พูดง่ายๆก็อาจจะต้องลดความเครียด แล้วก็นอนพักผ่อนเนี่ยให้เพียงพอนะคะ ในเรื่องของการทำความสะอาดเนี่ยเราอาจจะใช้สิ่งที่ทำความสะอาดในส่วนนั้นๆ อย่างเช่น ถ้าเป็นศีรษะก็ใช้แชมพู บนใบหน้าก็ใช้น้ำยาล้างหน้าเนี่ยแบบที่มันเป็น gentle ก็คืออ่อนโยนนะคะ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ จะลดความเป็นมากขึ้นของโรคได้ บนหนังศีรษะเนี่ยเราก็จะมาใช้แชมพูที่มีส่วนผสมของกลุ่ม selenium sulfide นะคะ กลุ่ม ketoconazole กลุ่ม zinc pyrithione รวมถึงกลุ่ม tar shampoo ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่เราเป็นเนี่ยเราก็อาจจะต้องมาใช้แชมพูกลุ่มนี้สักระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็พออาการดีขึ้นเราก็กลับไปใช้แชมพูปกติของเราค่ะ